และจากในคลิปนะคะ ตอนที่ยอดขึ้นเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ว่ายอดขึ้นแบบต่อเนื่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook ค่ะ เพียงใช้แค่ลิงก์ของ Facebook ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะทำง่ายแล้วก็ปลอดภัยและที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วย อุ้มกล้าการันตีเลย ส่วนคนไหนนะคะที่เป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยต้องบอกเลยว่าวิธีนี้นะคะ ถูกกฎ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนนะคะ อุ้มทดลองมาแล้วค่ะ account ปลอดภัยพร้อมแล้วเนี่ย เราไปดูได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เข้าไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทย จะเป็นบริการจากทางร้าน Pump Follow ค่ะ จากนั้นนะคะก็คุยกับแอดมินได้เลย โดยที่แจ้งแอดมินนะคะว่าวันนี้เราต้องการปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook คนไทยล้วนค่ะ และนี่ก็คือราคาไลค์แฟนเพจ Facebook แบบคนไทยล้วนนะคะ โดยที่เริ่มต้นค่ะ สามสิบ ไลค์เพียง หนึ่งร้อย บาทค่ะ สูงสุดนะคะนั่นก็คือ สองหมื่น ไลค์ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการมากกว่า สองหมื่น นะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็ในครั้งนี้นะคะ อุ้มจะทดลองซื้อที่ สองร้อย ไลค์ค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพมาให้เราแบบนี้ค่ะ มีสองรูปภาพ ภาพนี้จะเป็น คิว อาร์ ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการบริการค่ะ เขาก็จะมีคำแนะนำนะคะ อุ้มเนี่ยอยากให้เพื่อนๆอ่านตรงนี้ให้เข้าใจค่ะ พอเราอ่านคำแนะนำเรียบร้อยนะคะ ก็ไปโอนเงินเลย โอนเงินเสร็จเนี่ยก็อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้ค่ะ แอดมินนะคะ เขาจะทำงานให้เราเลยทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวค่ะ โอนเงินเสร็จนะคะ ให้เราไปเปิดหน้า Facebook แฟนเพจของเราขึ้นมาได้เลย เพื่อที่จะ Copy Link ให้แอดมินค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะเพื่อนๆ มาที่หน้าแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตจุดสามจุดด้านขวามือค่ะ กดจุดสามจุดค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์มาแล้ว ให้เรานำลิงก์นะคะไปวางให้แอดมินแบบในแชทได้เลย ก่อนเริ่มปั๊มไลค์นะคะ แอดมินจะ confirm ยอดเก่าก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์นะคะ วันนี้เราซื้อเพิ่ม สองร้อย ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อย นะคะ ถ้างานเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะกลับไปที่หน้าเพจ Facebook ของเราค่ะ จะเห็นว่ายอดเริ่มนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ค่ะ แล้วก็ refresh หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ยอดค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ตอนนี้ยอดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์นะคะ เป็น สองพันหนึ่งร้อย ไลค์แล้วค่ะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบตามที่เราซื้อแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะ เชื่อถือได้จริง ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นจริงค่ะ ส่วนคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทย รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ